พ่อจ๋าสาธุเจ้าค่ะ
สาธุค่ะ
อ้าวกราบสวัสดีทางช่องสุพารวยพรพารวยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นอนบ่หลับเบิดขึ้นลูกเอ้ย
แม่เราดีใจเนาะพ่อเนาะ
ดีใจ
เอ้าเมื่อวานนี่ขออนุญาตบาดข้ามพ่อลูกไปไล่สดอยู่ล้านถ้ำ
บ่
สุภาเลยก็เลยบอกว่าตัวนี้น่ะปู่นาคมหาลาภเฮานี่มั่นใจมีเท่าใดอัดให้หนักว่าซั่นว่าเพราะว่าสิอันมุ่งหลังคาปู่อายตนะลูกว่านะเมื่อวานนี่นะก็บอกลูกอยู่ว่าพอเฮาออกพรรษาแล้วสิได้มุ่งหลังคาจังซี่นะมีเท่าใดอัดให้หนักได้สุภารวยว่า
ค่ะอาจจะโรยปูมันใจร้ายลูก
แพทย์ FC ได้บ่ล่ะ
มิดซีรี
เงียบมิดซีรี
คือเก่า ได้กับมิด
จ้ะ
บ่ได้กับมิดมันเป็นวัฏจักรแล้วเดี๋ยวนี้
เนาะพ่อเนาะลูกก็ว่าโอ้ย
มันบ่คือตะกี้
ค่ะ
สมัยดังๆมันว่าตอนนั้นมันก็โอนปึ้งปังปึ้งปังซุมื้อนี่ถือกับมิดแต่ว่ามีกันแต่ว่าพ่อก็เลยเมื่อยนะ
ค่ะ อ้าว
พ่อก็เลยเมื่อยที่จริงแล้วเมื่อวานนี่พ่อเขียนไว้แล้วเด้
ค่ะ
ค่ะ
ที่จะลงไล่เล่าพัฒนาในช่องของเจ้าของน่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ปกติพ่อจะไล่เนาะ
แม่เพิ่นบอก
อืม
บ่ต้องให้ผู้ใดเอาเจ้าของซะก่อน
ค่ะ โอ
ค่ะโอ้้
บ่ต้องให้ผู้ใดเอาเจ้าของซะก่อน
ค่ะ
แต่สิไปสวดมนต์แม่เพิ่นก็ยังบ่ให้สวดบ่ต้องไปมื้อนี้รุ่นเลข
โอ้
อืม
นี่คือเรื่องจริงใส่สุดแล้ว
โอ้
โอ้
ค่ะ
ใส่สุด ใส่สุดสิงกักแล้วเขาไปนั่งอยู่ในพุ่นแล้วเขียนเลข
อ่ะ
ค่ะ
กันว่าพร้อมสิสวดมนต์แล้วเพิ่นบอกว่าไม่ต้องสวดมนต์นะมื้อนี้เขาไปรุ่นเลขอย่างเดียว
อู้ยสาธุพ่อก็ย้อนขออนุญาตอีกเทื่อนึงพ่อลูกก็ว่าป้าด พ่อปู่นาคมหาลาภโทรมาบอกให้ซื้อเลขเล่าตั้งแต่7-8 โมงมันเป็นไปได้จังไดลูกว่าเนาะพ่ออยู่น้ำกับพ่อมานี่กับแม่แม่ครูมานี่หลายปีแล้วบ่เคยซื้อเลข
บ่เคยซื้อเลข ไม่เคยซื้อเลข
เออจังว่าโอ้เป็นจังไดเนาะ
เป็นยังค่อยมั่นใจฟังเด้อบัดนี้สิเว้าที่ไปที่มาให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
สร้างๆก็จะเฝ้าเฮ็ดเด้อขออนุญาตบัดคำเถื่อจะเฝ้าเฮ็ดเถื่อไปพ่อแปลงไปเจ้าก็เฮ็ดบ่ถือข่อยข่อยสิเฮ็ดได้หรอกข่อยสิบอกเองดอกให้ข่อยเฮ็ดอีหยังแล้วก่อน
เออ จ้า ขออนุญาตแป๊บนึง
เมื่อนั้นไปลพบุรีไปวัดพุน้อยวัดหลวงพ่อแบน
ค่ะ
ผู้ใดก็อยากให้ไปบูชาผู้พ่อก็คิดว่ากูเป็นคนที่มีวิชาอาคม
ค่ะ
กูที่เป็นคนมีอหยังแล้วกูเพิ่นสิให้กูบ่แม่แต่เขียนสิซูนกูบ่
ค่ะ
พอบ่เคยไปนั่งฟังพระเทศน์ แต่ปฏิบัติมาเนี่ยเป็นชั่วโมงกว่า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ขึ้นไปเพิ่นให้ของห้องอบรมก่อนนี้
ค่ะ
เข้าห้องอบรมก่อนว่ารับเรือไปทำไมทำอะไร
ค่ะ
อ๋อ
เสร็จสับไปเลยนะมาลงนั่งทาปะเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
พระอาจารย์เอื้อนไปแต่เที่ยงครึ่ง
ค่ะ
บัดได้รับเรือบ่าย 2 โมง
โอ้
อืม
พอใส่ความอดทนที่สุดถามแม่แม่
อืม
ยางถือเรือยางไปยางมานางเดินจงกรมอยู่ถึง
อืม
เออ
กูคือบ่เคยมาถ่าคนจังสีมีแต่คนมาถ่ากราบกู ตัดทิฏฐิมานะเจ้าของก็บ่ได้ความจากได้
ค่ะ
ค่ะ
ความจากได้พอเข้าไปปุ๊บ เพิ่นก็ให้โอวาทแม่นบ่
ค่ะ
ท่านพระครูเพิ่นน่ะเจ้าคณะอำเภอน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นให้โอวาทโอวาทปุ๊บว่าเรารับเรือมาทำไมเอาไปอะไรแบ่งไว้อย่างไรเงินปัจจัยอะไรทำยังไงเพิ่นสอนให้เฮาเบิด
ค่ะ อืม
สอนเบิดแล้วปุ๊บ พอสั้นตอนขึ้นเรือนี่ถ้าเรือบ่แล่นเรือบ่หอบ่มีผู้ใดได้เด้
อ๋อ
มีวาสนาก็สิได้
อ๋อค่ะ
บังเอิญว่าพ่อคุกเข่าเพิ่นว่าพ่อไปแล้วเนี่ย
อืม
พ่อไปแล้วเนี่ยพ่อไปแล้วพ่อบ่เคย พี่เขาเจ้าซะน่ะคันว่าทำก็ทำลงบ่แต่นี่เพิ่นพาพ่อไปเลยเนี่ย
อืม
นั่งอยู่คุกเข่าอยู่นี่เหิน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  เป็นบักปิ้นเลย คันบ่กันไปจักเพิ่นสิพาเฮาเฟือนไปไสนอกจากซุนั้นเขาเจ้าก็นั่งอยู่ซื่อมีแต่พ่อผู้เดียว
อืมค่ะ
พอขึ้นไปปุ๊บอัศจรรย์ใจโอ้พ่อได้เรือมา
อืม
พอได้เรือมาเสร็จแล้วปุ๊บไปประดับเรือ
ค่ะ
ซิมอยู่ในหูนี่สิไปไหว้แม่ก่อนเด้อ
ค่ะอ๋อค่ะ
ก็เข้าไปกราบแม่เพิ่น
ค่ะ
เข้าไปกราบกันมาเฮือนก็มีผู้ที่รู้อยู่หั่นละเพิ่นบอกว่าถ้าจะเข้าบ้านให้จุดธูป16ดอกก่อนพ่อก็มาจุดธูปบอกผู้อายตนะพ่อเอ้ยมื้อนี้ลูกนำแม่เรือสำเภาทอง
ค่ะ ค่ะ
แม่ตะเคียนทองเขาล้านถ้ำให้ลูกให้มานให้โชคให้นำเด้อพอละปุ๊บพ่อก็มาแฝงกับแม่มื้อนั้นก็จุดธูป7ดอกบอกแม่ให้มาเสียที่
ค่ะ
กลับไปนอนบัดนี้ มันบ่เคยมีผู้ใดมาเห็นแตะซี่กับพ่อจักเทื่อ ไปงานแต่งงานคนหลายหลาย มีผู้ชายผู้หนึ่งเป็นหมอธรรมเป็นหมอหยังจังซี่ล่ะบ่มีผู้ใดเอามือมากวมหัวพ่อได้แต่เพิ่นเอามือมากวมหัวพ่อแล้วเพิ่นสวดอีหยังลงให้พ่อพ่อก็บ่รู้พ่อก็ย่านเขามาสู่วิชาเจ้าของออกกันว่าความในใจเห็นว่าก็นั่งพนมมือสวดคือกันเพิ่นก็เลยว่าพ่อบ่ได้เฮ็ดหยังดอกพ่อให้ของดีว่าซั่นพอแต่ว่าซั่นปุ๊บมีเด็กน้อยผู้หญิงประมาณ18ปีกับประมาณ14 15ปีนี่นะ
ค่ะ
พ่อ สิเอารถข้ามลาวเด้อ
อืม
รถคันนี้มัน400นี่
ค่ะ
สิเอารถข้ามลาวเด้อว่าซั่นว่าน่ะเอาสิเอารถพ่อไปในพ่อแห่งแพงว่าซั่นน่ะลูกสิเอาไปว่าซั่นว่าน่ะ
ค่ะ
รถก็บ่เห็นบัดเนี่ยพ่อก็ไปนำหารถก็ไปแจ้งความตำรวจตำราแจ้งนั่นแจ้งนี่มาแล้วว่าเอารถข้ามลาวเด้อว่าซั่นว่านั่นน่ะพ่อเลยเสด็จขึ้น
อืม
กูบ่เคยฝันแนวนี้จักเทื่อเกิดขึ้นมาในชีวิตแล้วก็บ่มีผู้ใดเอามือมากุมหัวกูได้
อืม
ผู้นี้ก็แสดงว่ากูนี่ยอมเพิ่นเพิ่นก็เห็นกูแล้วว่ากูมีดวงศีลดวงธรรม
ค่ะ
แถมมาซ้ำยังมีผู้หญิงใหม่โซกก็แสดงว่ากูแม่ตะเคียนเขาล้านธรรมนี่กูโซกกูลาบตัวเนี่ย
ค่ะ
มีเพิ่นมาบอกก็เลยวาง400ตัวเดียว 400ตัวเดียวเนาะขึ้นเลยได้พรบ่ขึ้นหาผู้ใดขึ้นหาพรพระรวยสู่พระรวยอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
พอบ่ขึ้นซื้อเลข
ค่ะ
ตั้งใจว่าจะซื้อ ตัวละ200บาท
แม่นพ่อแม่นแม่นค่ะ
200คูณ200ไปอย่างสั้นเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ลูกก็จะได้พ่อก็เลยจัดตามมานะ
ค่ะ
บังเอิญมันได้ เต็งเต็ง00
40 044
40 04แล้วก็00อีก มันก็เลยได้พอได้ปุ๊บก็เลยบ่ลืมคำว่าคำจากกับอีแม่เพิ่นว่าจะนำผลไม้9อย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอได้นำมาถวายนี่ก็เลยมาเฮ็ดมื้อเช้านี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตั้งใจเฮ็ดอันบ่ให้เพิ่นว่าอันเฮ็ดอันแนวกันนี่ไว้เด้อบ่ให้อันผู้ใดย่างกายนะให้เขามากราบใครจะมาขอโชคขอลาภก็ให้มากราบที่นี่
อืม
กันไว้บัดนี้ความในใจของเฮา กูเป็นหมอธรรมเพิ่นสิอยู่กูได้บ่
ค่ะ
แม่นบ่ความคิดนี่
ค่ะพ่อ
คิดหลายนี่บ่แม่นบ่คิดหลายนี่
ค่ะ
คิดหลายก็เลยว่าเว้ากับแม่เพิ่นล่ะลูกสวดอีหยังไปก็บ่ให้ซุนบ่ให้ต้องแม่ให้มีแต่แนวดีๆคันแนวใดบ่ดับบ่ดีภายในบริเวณนี้ให้แม่ขาละคาใจของลูกเด้อเว้าไปจังซี่ความคิดนั่นน่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าบ่เป็นหยังเพิ่นก็อยู่วัด
ค่ะ
เพิ่นก็อยู่วัดสวดมนต์ไหว้ภายในนี้อยู่แล้วแห่งเสริมบารมีเพิ่นขึ้นเพิ่นก็บอกว่าจังซี่ขออย่างเดียวคือเราอย่าขาดการบูชา
ค่ะ ค่ะ
มีดอกไม้ก็ใส่หัวเรือท้ายเรือคือเพิ่นเฮ็ดจังซั่นนั่นน่ะถ้ามันเก่าแล้วก็ลงมาห้อยไว้ก็เลยได้เฮ็ดหิ่งห้อยเพิ่นเนี่ย
ค่ะ โอ้ค่ะ
นี่คือความดีใจ
ค่ะ
ความดีใจ มื้อเช้านี่ขี่รถไป พญานาคตัวบ่แง่ตัดรถเพราะว่า บอยแม่กับปู่มาให้เลข
ค่ะ
ลาวตองวดมื้ออื่นแน่นอน
ค่ะห่วยก็สิเป็นตะมันอีกแค่พ่อ
ว่า
บัดนี้ขออนุญาตนะพ่อเด้อลูกก็คือกันยังติดงวดรถเขางวดหนึงแม่นบ่
บ่
บาดนี้2-3มื้อลูกเขาแต่โพสต์ไป
บ่
ลูกก็ว่าโอ้แต่พัดเป็นลูกศิษย์ลูกหาอีพ่อปู่นาคแล้วบ่อดบ่อยากเด้อพี่น้องอยากกินหยังก็ได้กินแม่นบ่บ่เคยอดเคยอยาก เมื่อวานนี่ก็โอ้ยเห็นพ่อมั่นใจแท้เนาะก็ยอดไปได้พ่อ <laughs> ได้งวดรถอีหลี
ว่าครับมันเสือพอแต่สมัยบ้านเลขที่มันพูดแล้ว
ค่ะโอ้ยจังว่าพ่อเป็นจังบุญ
บ้านเลขที่บ่ได้กลับพร้อมเลยนั่นน่ะงวดนั้นน่ะ
ค่ะตอนพ่อไปขึ้นเฮือนใหม่หั่นเนาะพ่อเนาะ
ตอนขึ้นเฮือนใหม่นั่นน่ะ
ค่ะ
มันผัดคายยากคือว่าบ่ทันฮอด
ค่ะบุญบ่ฮอดเนาะพ่อเนาะบุญบ่ฮอดค่ะ
บุญบ่ฮอดมื้ออื่นวันอีหยังนี่วันพุธบ่
ค่ะแม่นพ่อมื้ออื่นวันพุธ
วันพุธพ่อให้แนวทางลาวไว้เลยนะ
ค่ะพ่อ
คันยกเว้นตาอีแม่เพิ่นสิมาเข้าฝันอีก
คันสิมีเปลี่ยนแปลงจังไดมื้ออื่นก็สิแจ้งอยู่เนาะพ่อเนาะ
มื้ออื่นก็สิแจ้งให้ทราบแต่ว่ามื้อนี้พอให้แนวทางลาวพัฒนาไว้ก่อน ก็คือ5458 4845มันมีเลข3ตัวกลับกันเนาะ
ค่ะ
มีเท่านี้ตัว
มี 548เฮากลับเอา 6 กลับ6 ประตู
548 845 อยู่นี่ละกลับ6ประตูอยู่นี่ละ
ค่ะ
ให้ไปสลับซับบ้างกันเอาเลย FC แฟนช่อง
ค่ะ
ซึ่งผู้น่าก็มั่นใจได้นี่อันนี้ก็ได้
ค่ะ เนาะพ่อ
ผู้น่าก็สิมั่นใจอยู่
ค่ะ
ฟังเบิ่งว่ามืออื่นถ้าบ่มีหยังอีแม่บ่มาเปลี่ยนแปลงจังได ก็สิยอดไปอยู่หรอก <laughs>
เอาพ่อได้เฮ็ดหลังคาปู่อายตนะเนาะพ่อเนาะเพราะว่าออกพรรษานี่ก็สิเริ่มเนาะ
เอาพอได้เห็นหลังคาผู้อายตนะ ออกพรรษาก็สิเริ่มแล้ว FC แฟนช่องกับมาซอยแต่ว่าส่วนเลขใหญ่แล้ว หลังวันที่9เพราะว่าพอเพิ่นบอกว่า หลังวันที่9ค่อยสิให้เลขใหญ่
ค่ะ
เลขใหญ่เนี่ยพร้อมได้แล้วแต่ว่าพอบอกใครบ่ได้
ค่ะต้องรอจังหวะเอาพ่อใจเย็นๆใจเนาะ
ต้องรอจังหวะ ใจเย็นเพราะว่า พอเคยมาแล้วเคยทำตามเพิ่น
ค่ะ
แล้วมันได้ นะเคยทำตามเพิ่นแล้วคือทำตามอีแม่นี่แหละ
ค่ะ
อย่าบอกไผเอาเจ้าของสะก่อน
ค่ะ
น่ะเห็นบ่นั่น
ค่ะ
อย่าบอกไผเอาเจ้าของสะก่อน
ค่ะพี่น้องนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อขออนุญาตอีพ่ออีกเทื่อนึงเนาะไปเบิ่งไลฟ์สดย้อนหลังเมื่อวานนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะบอกว่าปู่บอกว่าอัดเต็มๆเลยเพราะบ่เคยเห็นปู่มั่นใจจักเทื่อพี่น้องค่ะเพราะว่าแบบมั่นใจแห้งจังซี่นะคะมั่นใจแห้ง
ไม่ อัดเต็มๆมาแล้วนะบอกอุ้ยคันมัน
เสียดายเด้อพ่อนอนบ่หลับอุ้ย
ยังว่านั่นล่ะ
เอาสิพ่อขอบ่เกินจักมื้อพ่อกลับมาจากลพบุรี
มื้อเดียว
มื้อขอมื้อเดียวแสนแตกค่ะพี่น้องค่ะแสนแตก
ขอมื้อเดียว
ค่ะ
มาฮอดยามคืนก็ได้น้ำคืนเลย
ค่ะ
เดินทางพ่อเดินทางคืนวันอาทิตย์
ค่ะ
พ่อเอาแม่มาคืนวันอาทิตย์
ค่ะ
เช้าวันจันทร์มาพ่อก็ได้เลขคืนนอนฝันคืนนั้นเลย
ค่ะให้ว่าข้ามคืนได้รับเงินแสน
ได้รับเงินแสน
ค่ะอู้สุดยอดพ่อค่ะสุดยอด
เลขลาวได้ตัวใดก็ค่ะ
เลขลาวเล่นไว้มี4ตัวลูก4 548ก่อนเขียนไว้548 548
548นี่ถ้าออก4ตัวนี่548
อันนี้พ่อให้3ตัว
บ่มี4ตัวบ่พ่อ
บ่
โอ้ค่ะมีซ้ำนี่
สลับกันเอาบัดนี้ก็54แม่นบ่54 58 48 45ท่อนตัวแม่นบ่
44มีบ่ปู
บ่มีบ่มีงวดวันพุธไม่มีเลขเป่าแน่นอน
เอาแค่6ประตูในชุดนี้เนาะพ่อเนาะ
6ประตู ให้ชุดนี้
ค่ะ
ครับจำง่ายๆพี่น้องว่ามีเลข5เลข4เลข8
จ้ะ
548เขาก็จะไม่เล่น4 5 4 5 8 4 8 4 5ท่อนตัว
ค่ะ
มันมีอยู่ซ้ำนี่นี่ละ
ค่ะ
ฝาก FC แฟนช่องเด้อโดน
ค่ะเนาะส่วนสิได้มาจังซี่เนาะพ่อเนาะ
ส่วนสิได้มาจังซี่ส่วนลูกเต้าสิมาหาก็คือกัน มันยากมันไกลกัน
ค่ะ
อาจจะว่าดีใจเมื่อคืนปู่นาคนอนบ่หลับมือโอ้ยน่ะโอ้ยพอได้ยินแต่เขาว่าเนาะ
ค่ะ
พอถูกเลขแล้วเวฟเขาปิดหนีมันบ่หรืออีหยังเขาปิดหนีต่างๆเขาก็บ่เข้าใจเนาะ
ค่ะ ค่ะ แต่ก็เชื่อใจได้ตรงที่เก่าเฮงเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ้านเก้าเฮงเนาะค่ะกับถุงทองก็บ่ลืมคุณเพิ่นเนาะเพิ่นจังใดเพิ่นก็หลังเที่ยงคืนอุ่นก็เป๊ะอยู่พอค่ะ
เป๊ะอยู่เนาะพอก็นอนบ่หลับรอฟังเที่ยงคืนด้วยกันรอฟังเที่ยงคืนว่ามันสิโอนให้กูบ่เนาะแต่โทรศัพท์ลูกสูมากับเป้งเข้ากันโอ้ยดีใจหลายเมื่อคืนนี่เชื่อว่าตอนเลขออกแม่กอดโดดกอดกันครับแม่พ่อบ่เคยถือเลขหลายพ่อบ่เคยถือเลขบอกเลขถือมาหลายแล้วแต่ว่าบ่เคยซื้อ
บ่เคยซื้อเอง
บ่เคยซื้อเองบังเอิญว่าซื้อเองมันถือพี่น้องดีใจหลายกับเป็นคู่ว่านี่สมกับกูดันด้นไปฮอดจังหวัดลพบุรี
ค่ะ
ไปนำเอาอีแม่มาเพราะว่าผู้ใดเขาก็ซาเขาก็เรียกว่าเศรษฐีเรือทองเนี่ยเจ้าแม่ตะเคียนทองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ผู้ใดมีบุญเขาจะได้เรือมาผู้ใดไม่มีบุญไปยกแล้วเรือไม่เคลื่อนแสดงว่าไม่มีบุญต่อท่าน
เพิ่นก็บ่ให้บูชามาเลย
บ่ให้บูชาเพิ่นเอาเงินกลับคืนเลย
โอ้ค่ะ
แล้วครอบครัวเดียวเพิ่นก็ให้แค่ลำเดียว
อ๋อค่ะ
ให้แค่ลำเดียว อันนี้ก็ไปสองคนสิยกสองคนเพิ่นไล่ข่าวออกตอนนั้นน่ะ
ค่ะอ๋อ
เพิ่นก็เลยพ่อก็เลยได้ยก
ค่ะโอ้สาธุเนาะพ่อเนาะโอ้ลูกหลานก็สิขอ
เออ
ห้อยขอแขนไปเดี๋ยวเนาะแม่เนาะ
ไปเที่ยวนาเนี่ยพ่อสิพาไปเบิ่งว่าให้พรพารวยไปยกล่องเบิ่ง
ค่ะโอ้
เอาไปไว้ร้านทำ
ค่ะ
แค่1,200 บาท
ค่ะ
เพิ่นเอาเรือลำ 1,200 พอสวดเสร็จว่าได้แล้วเพิ่นจะเอาไป 1,200 บาทเพิ่นสิยัดไว้ในเรือให้เฮามาค้ำมาคูณ
อ๋อค่ะ
นะค้ำมาคูณเท่านั้นบัดนี้เฮาก็มาประดับเรือบ่เท่าใดดอก
ค่ะ
อันนี้นี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะเฮาก็มากะเอาเขามาบ้านเฮาก็ฮอดเฮือนเฮาก็จุดธูป16ดอกบอกเจ้าที่เจ้าฐานภูมิเทวดาของเฮา
อืม
ว่าขอแม่ตะเคียนทองเข้ามาในลานธรรมเข้ามาเฮือนมาซ่านให้คำมาคูณลูกหลานทำมาค้าขายเฮ็ดอีหยังอยู่ก็แล้วแต่ให้ลูกให้ล่วง
ค่ะ
พอเอาแล้วปุ๊บเขาเอาแม่ตะเคียนมาไว้ในสถานที่ที่มันโล่งๆสิล่ะคือจังพอเฮ็ดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จุดธูปอีก7ดอก
ค่ะ
บอกแม่ว่าแม่เอ้ยมาอยู่น้ำลูกของเต้าเลยให้ลูกหลานค้าขายร่ำรวยหรือทำอะไรประกอบกิจการอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
นะให้แตกให้ล้านวิวแสนวิวได้เงินโชคลาภหลั่งไหลเข้ามานะลูกมันจะเป็นอะไรสั้นซึ่งพ่อเจอกับตัวมาเองแล้วคืนเดียว
ค่ะ
คืนเดียวแสนแตก
โอ้สุดยอดค่ะพ่อ
สุดยอด
ผู้ใดก็บ่เชื่อ
สุดยอด ค่ะ
ลูกเต้าเล่าหลานก็โทรมาเขาละอีพ่อมันเป็นตาเสือบ่นี่พ่อมันเป็นตาเสือบ่นี่
ค่ะ
ก็เลยว่าเอาพ่อก็ดีใจว่า ลูกเต้า คันพ่อก็บ่จักความเฮ็ดหยังกาใส่สุพารวยพรพารวย
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะลูกสูมันนั่งเฝ้าโทรศัพท์เพิ่น นั่งเฝ้ายังบ่แล้วมันดีใจนำพ่อหลายมันไปขัวยังไว้น่ะ
ต้มบักถั่วดินพ่อ
ผมบักทั่วดินไฟไหม้หม้อดีใจนำพ่อหลาย
เท่า ไอ้มันดีใจน้องพ่อหลายมันส่งตัวดินไปไฟใหม่เช็ด
โอ้ยไอ้ว่าทั้งดีใจทั้งอันสารพัดอย่าง
ค่ะเอา
จ้ะ
เพราะว่าพ่อนี่บ่เคยก้มหัวให้ผู้ใด
จังได ค่ะ
หมายความว่าเราไม่เคยไปก้มกราบใคร
ค่ะ
ค่ะ
มีแต่คนมาก้มกราบพ่อก็บ่เคยไปนั่งฟังพระเทศน์โดนบ่นั่นนี้
จ้ะ
ยกเว้นที่พ่อฟังเทศน์อยู่ในนี่คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์กูก็คือหลวงตามหาบัวหลวงพ่อพุทธานิโยปู่ฤาษีลิงดำเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ไปนั่งฟังเพิ่นลมเขาก็อยากได้เรือเนาะเขาก็ไปนั่งฟังอบรมเป็นชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมานั่งถ่ายไปเนี่ยอันช่วงมานั่งถ่ายนี่แหละมันหงุดหงิด
จ้ะ
เพราะว่า
ยางอ้อม
ย่างถือลำเรือย่างอ้อมยานเจ้าของบ่ได้เรือ ย่างอ้อมอธิษฐานจิตก็แม่ตะเคียนอยู่นั่นล่ะ
ไปพร้อม พอยางพร้อมกับยาง
อืม
โอ้ยว่าพุ่มพระเจ้านางก็มีความอดทนหลายเติบด้วยลูก
ค่ะ
เพิ่นก็สิเบิ่งเฮาแล้วว่าเรามีความอดทนขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าผู้ใดสิไปเอาแล้วเมื่อต้องมีสติมีสมาธิสะก่อน
ค่ะ
ตัดกิเลสตัดกรรมออกจากเจ้าของแล้วไปก้มกราบแม่ตะเคียน
ค่ะ
ให้เพิ่นให้โชคให้ลาภมันสิเป็นคือผู้นาค
ค่ะ
เห็นบ่ได้มาแล้ว
ค่ะ
ซึ่งอยู่หันเขาเจ้าก็ว่าให้ฟังบัดเด้ใครไปได้แล้วได้โชคได้ลาภกลับมาตลอดแหละ
ค่ะ ค่ะโอ้สาธุ
เพียงแต่แค่ว่างวดนี้ปู่นาคขอล้านไว้
ค่ะ
ถ้าได้ล้านจะไปเอาเรือลำใหญ่มา
ค่ะสาธุค่ะพ่อสาธุ
เอาเรือลำใหญ่มาสิมาใส่หมู่นี้ไว้บอกอีแม่อยู่ให้ได้ล้าน
ค่ะ ค่ะ
ให้ล้านแต่ใครไปไม่ได้ถึงในวันที่หนึ่งเลยแห่งดีหลาย
เนาะพ่อสาธุให้ได้พ่อเนาะ
เนาะเอาสมมาพาควรแล้วล่ะบัดเนี่ยเอามาอันนี้มาพอสิ่งจับให้
ค่ะ ค่ะ
จ้ะพ่อ
อันนี้คือเรียกลาวพัฒนามืออื่นเด้อนี่เด้อวันพุธเนาะวันพุธที่เท่าไหร่ลูก
ค่ะ วันพุธที่ 9ค่ะพ่อ
เก้าจ้ะ
ว้าว เดือนตุลาคมพุทธศักราช2567ปูนาคไข่แนวทาง 548
ค่ะ
และให้ไปสลับกันเอา
ค่ะ
54 58 48 45 ท่อนนี้ตัว
ค่ะ จ้ะ
ไปเอาแต่เลขสามตัวให้เต็มๆจังซี่ล่ะพี่น้อง
ค่ะ
ไปพิจารณาเอาเด้อ เอา บัดนี้ก็ขออำนวยอวยชัยบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยแก้วตลอดถึงแม่ตะเคียนเรือทองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในลานถ้ำปู่อายตนะ ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา และภูมิเทวดา อากาศเทวดาทั้งหลาย อำนวยอวยชัยให้เอฟซีแฟนช่องของพรพารวยสุพารวยนะ ตลอดถึงช่องปู่นาคมหาลาภให้ค้ำๆคูณๆ ให้ร่ำๆรวยๆ เป็นเศรษฐีมีเงินทอง ให้ถูกหวยรวยเงินทอง โดยเฉพาะมื้อนี้ลาวพัฒนา เฮงๆ หมานๆ ปังๆ เด้อพี่น้องเด้อ
สาธุ